สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้นะครับเรามารีวิวอัปเดตนะครับ สินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองนะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ใครที่ต้องการหารถแทรคเตอร์มือสองนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ นี่เราอยู่กันที่สาขาสองนะครับ มาทดลองขับกันได้ วันนี้เรานำเสนอแบบแพ็คคู่นะครับเป็นตระกูลคูโบต้า แอล สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับในสองยุคนะครับ ห่างกันอายุห่างแค่ปีเดียวนะครับลูกค้าแต่เป็นคนละรุ่นนะครับ ก็ถ้าถูกใจนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกัน อ่ะเรามานำเสนอแบบแพ็คคู่นะครับแบบ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คันนี้จดทะเบียนปีห้าหกนะครับ สภาพ แม่โอเคเลยทีเดียวจดทะเบียนปีห้าหกเก็บงานนะครับ ชุดสีใบมีดดันดินหน้าใหม่นะครับ เก็บสีงานฝากระโปรงให้ใหม่นะครับสีกระทะล้อนะครับ ตัวเช็คเปลี่ยนถ่าย ชุดคานล้อหน้านะครับ เช็คให้ใหม่หมดแล้วนะครับ คันนี้จดทะเบียนปีห้าหกนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับนี่ด้านท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พวกสลักแขนลาก สลักใต้เสื้อเพลานะครับ ลูกหมากแขนล่างนะครับตัดต่อใหม่ โซ่ข้างเปลี่ยนใหม่นะครับ ลิ้นห่วง ก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับระบบไฟก็ใช้งานได้ปกติหมดเลย ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รถปีห้าหกนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทราคาต่อรองได้นะครับเข้ามาทดสอบครับนะครับใบมีดหน้าพร้อมโรตารี่ หรือจะเปลี่ยนเป็นผานพรวนก็ได้นะครับลูกค้าแล้วแต่นะครับ อ่ามาอีกหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับ อายุอ่อนขึ้นมาอีกหนึ่งปี เครื่องยนต์สี่สูบนะครับเหมือนกันนะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้าเครื่องยนต์ตัวเดียวกันระบบเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับ แตกต่างกันที่ในเรื่องของปีนะครับ แล้วก็นี่ชุดโครงหลังคานะครับตัวธรรมดาเป็นโครงกลมตัว เอส พี เอส พี เป็นโครงเหลี่ยมนะครับ คันนี้ เป็นรถเช็คเก็บงานเหมือนกันครับใบมีดด้านหน้า อ่าฝากระโปรงสีเดิมนะครับเครื่องยนต์สีเดิมๆเก็บสีใส่กระทะล้อเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยครับคันนี้ มาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็เช็คเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนแขนลากให้ใหม่นะครับ แขนกลางโซ่ข้างนะครับเปลี่ยนให้ใหม่โอ้สวยครับคันนี้ มีรอยสนิมด้านหลังบ้างนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับยางใหม่สี่เส้นกับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ต้องการรถคูโบต้านะครับ ก็แวะมาที่ปัญญาแทรคเตอร์ได้นะครับทั้งสามสาขา นะครับ อยู่อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ